เกมที่สองในเครือของ Step Hero Multiverse กำลังจะเปิดให้เล่น testnet แล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจมาลองเล่นก่อนที่เกมเขาจะเปิดจริงๆ เพื่อจะได้ดูว่าเราจะคุ้มที่จะอยากเล่นไหมเกมสนุกไหมแล้วมันดีจริงหรือเปล่าเนาะเรามาลอง testnet กันก่อนนะครับ ติดตามชมกัน เอาละครับผม จากที่พี่โจ๊กเคยพูดให้ฟังถึงเกมในเครือของ Step Hero Multiverse นะครับ เกมแรกเลยในในส่วนของเขาก็คือเกม Gunfire Hero นะ ซึ่งปัจจุบันพี่โจ๊กก็ยังเล่นอยู่เลยนะ อันนี้บอกเลยว่าเล่นนะ เล่นแล้วก็สนุกด้วยนะครับกำลังพยายามไปถึงด่านห้านะครับ เพราะเห็นว่าด่านห้าขึ้นไปแล้วเราจะเริ่มถอนตังค์ได้นะ ต้องเกินด่านห้าขึ้นไปนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดระบบนะ ก็เล่นรอไว้ ตอนนี้พี่โจ๊กอยู่ด่านสี่แล้วนะเดี๋ยวว่าด่านห้าเมื่อไหร่จะมาโชว์นะครับ อ่ะผ่านไปก่อนกับเกมนี้ เกมในเครือเขาเนี่ยมันแปลกตรงที่มันมันสนุกอย่างที่บอกที่พี่โจ๊กเคยบอกนะมันสนุกอย่างที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเปิดเกมใหม่ของเขาเลยเกมหลักของเขาเลยก็คือเกมที่ชื่อว่า Step Hero นะครับ ถ้าเข้าไปดูในในตัวเกมนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ พี่โจ๊กซูมแกลเลอรี่ไม่ได้นะ อ่าแล้วก็จะมีขายแล้วด้วยในตลาดนะครับ เดี๋ยว อ่าถ้าสมมุติว่าเรากดเข้าไปในในเขาเรียกว่าอะไรในตัว Marketplace ในตัว Marketplace ตรงนี้ พอกดเข้าไปใน Marketplace นะครับ เราก็ลิงก์กับ Account ของเราให้เรียบร้อยนะ ซึ่งพี่โจ๊กลิงก์แล้วเนาะ จากนั้นเนี่ยให้เข้าไปที่ข้างบนนะครับ Summon Gate ตัวนี้นะ ก็คือถ้าเราไม่ช็อปในตลาดเราสามารถที่จะไปเลือกฮีโร่ได้ gunfire ไม่ได้นะ แต่ Step Hero ได้นะครับ ก็กดไปเนี่ยครับ เขาก็จะมีบอกอยู่ว่า ว่ากล่องของเขาเนี่ยครับใช้เงินประมาณ สี่สิบฮีโร่ อันนี้คือกล่องสุ่มเนาะ กล่องสุ่ม Master หนึ่งกับ Master สองในกล่องสุ่ม เราสามารถที่จะ ซื้อฮีโร่จากกล่องตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีความเสี่ยงเนาะ สู้เราไปซื้อใน Market ไปเลย ตัวที่เราอยากจะได้ดีกว่านะครับ อันนี้คือหมายถึงระบบที่เขาจะเปิด ตอนนี้เขาเปิดเล่นกันจริงๆนะครับ นี่เราจะมีตลาดที่ขายตัวอยู่นะครับ อย่างนี้เห็นไหม super rare เนี่ยตอนนี้ก็ขายอยู่ หกร้อยฮีโร่นะ เรามาดูราคาเหรียญฮีโร่กันนะ ปัจจุบันเท่าไหร่ นี่ครับผมจะเป็น Step Hero ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สิบสอง บาทนะ ตอนนี้ราคาเขากำลังตกอยู่เลยนี่นะครับ ตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจาก สิบหก บาทให้ดูหนึ่งเดือนนะ เห็นไหมจาก สามสิบ กว่าบาทนะ ยาวมาจนถึง สิบสอง บาทนะตอนนี้นะครับ คือเกมเขาตั้งแต่เดือน นานมากแล้วครับ ค่อนข้างนานนะ ถ้าดูหนึ่งปีนะครับ เกมเขาเปิดมาตั้งแต่ก่อนเนี่ยประมาณเดือน จริงๆเดือนแปดด้วยซ้ำนะเนี่ยประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดด้วยซ้ำที่ข่าวเขามานะครับ แต่เกมไม่ออกสักทีนะครับ จนคนเขาเริ่มไม่รอกันละเกมเคยเคย all time high ไปที่ร้อยเลยนะเนี่ย เห็นไหมร้อยบาทเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่สิบ สองบาทนะ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆไปอ่าไปลองทำการบ้านเพิ่มนะครับ ไป ดี วาย โอ อาร์ กันอีกรอบหนึ่งเนาะ ทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อกี้อย่างถ้าเราไปช็อปในตลาดนะ ตอนนี้เขาขายอย่างตัวนี้นะครับ เขามีราคาตั้งอยู่เนี่ยขายอยู่หกร้อยฮีโร่นะ มันคือ super rare เลยนะหกร้อย เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าตัวที่มันถูกๆ สมมุติว่าเราเอาระดับที่มันเป็นอ่าไม่ต้อง super rare ก็ได้เอาประมาณแค่เอาประอ๋อเอาประมาณแค่ rare เฉยๆอะ นะครับ แล้วดูจากราคาที่มันต่ำๆเนาะ นี่ฮะเขาก็ขายกันอยู่ พวกนี้น่าจะขายไปแล้วหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าไม่มีราคาขึ้นนะ นี่ฮะ อย่างนี้ บางคนก็ขายเป็น บี เอ็น บี นะ ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสาม โอเค ไม่เป็นไร อันนี้คือจะบอกแค่ว่าตัวละครที่มีขายแล้วในตลาดนะ แต่เราจะกล้าซื้อเหรอ เราจะกล้าเล่นใช่ป่ะ ว่ามันสนุกหรือไม่สนุกแค่ไหนเราไม่รู้นะ ทีนี้พี่โจก็เลยเอาข่าวมาบอกว่าเกมเขากำลังจะเปิดให้ testnet แล้วนะ นี่พี่โจมาส่องใน Twitter เขานะ พอนี้มีประกาศอันนี้ออกมานะ นี่ครับว่า Register for Testnet Version เนี่ยเปิดแล้ว เพื่อนๆถ้าสนใจก็เข้าเข้าไปลองลองลองเล่นดูนะ นี่ครับ เขาก็บอกว่าเขาเขาให้ทำท้าเกมอีกแล้ว เกมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มาแจก IDO หรืออะไรนะ คือเขาบอกว่าเอาแค่ ห้าพัน tester นะ ห้าพัน tester ที่จะ ที่เนี่ย we will unlock prize pool นะ แล้วก็เหรียญ Hero กับ Step แล้วก็คือแค่จะ testnet version ที่จะเอาไป test นะครับ พูดง่ายๆเขาจะเลือกมา ห้าพัน คนนะ จากการที่ทำเกมตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นดูก็เข้ามาทำดูเนาะ อันนี้มาบอกสั้นๆแค่นี้แหละ พอดีเจอมา เพราะว่าพี่โจ๊กไปเล่นเนี่ยเล่น gunfire แล้วมาสนุกไง แต่ตอนนี้พอดี gunfire ปิดอยู่ เมื่อกี้พี่โจ๊กเข้าไปดูแล้ว gunfire เขา เขาปิด ก็เลยแบบ เอ้ย ดูไปดูมาเอาเกมนี้เขาบอกว่าเขาเปิดนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าถ้าสมมุติอยากเล่นละ เข้าไปทำไปกดไงก็กดใน Discord นะ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะทำลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะครับ กดในนี้ฮะ แล้วเขาบอกเนี่ยมันมีเวลาแค่ หก ชั่วโมงนะครับ ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่า หก ชั่วโมงเท่านั้นนะ น้อยมาก ใครอยาก ใครอยากจะลองเล่น test เกมดูก็รีบนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำก็เหมือนเดิมครับในเกมนะ เขาบอกว่า นี่ครับ มีโอกาสที่จะ testnet นะครับ แล้วเขาจะ random ด้วยนะ random random airdrop นะ เดี๋ยวโปรแกรมเนี้ยนะ หนึ่งร้อย winner นะ ต่อ สิบ ฮีโร่เหรียญซีฮีโร่นะ ก็ไม่กี่บาทเนาะ ก็มันสิบประมาณคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรนะ โอเคครับ แล้วเขาก็มีการสุ่มให้ uncommon ด้วยนะ กับ common แต่ละตัวนะครับ ต่อ ต่ออย่างที่บอกเนี่ย top feedback สิบ วิดีโอ hunting หา bug หา bug ยี่สิบ winner อันนี้ประมาณสิ่งที่เขาเล่น แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้จุดประสงค์เราคือเราอยากจะมาเป็น ห้าพัน ในการที่จะ test เนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เข้ามาทำง่ายๆครับ มีแค่นี้เอง อย่างแรกก็คือ login ก่อนนะ พี่โจ๊ก login เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ทำตามที่เราเคยทำเหมือนเดิมครับ ทำ ทำ Twitter นะ กดไปที่ Twitter ปึ๊บ ก็ปกติ อันนี้ก็ข้ามไปเนาะ อ่า พอ Twitter เสร็จใช่ไหมครับ ก็มาทำ จอย Discord นะ ซึ่งเราพี่โจ๊กมีอยู่แล้ว จอย Discord นะครับ ใส่ ไอ ดี ของ Discord เรานะครับ จากนั้นก็ไปที่ Facebook Fanpage เขานะ อ่า อันนี้เขาขออนุญาตเข้านะครับ จากนั้นก็ไปที่ Telegram เนาะ พี่โจ๊กมีหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ก็ชอบ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่ยังหา ไอ ดี Telegram ไม่เจอ เดี๋ยวพี่โจ๊กว่าจะคงจะเปิดสอนสั้นๆดีกว่า นะครับ จะได้ทำกันเป็น เพราะมีคนเพื่อนถามตรงนี้เยอะเลยว่าไอ้แอดตรงนี้ครับ มันต้องเป็นชื่อแอดของเรา เราจะต้องเป็นคนตั้งชื่อเองนะ พอใส่ Telegram เสร็จแล้วปุ๊บ ก็กด Subscribe เขานะ ก็คือไปจอย Channel เขาแหละ นะครับ ไปจอย Channel เขา แล้วก็ username ที่คุณ Subscribe ก็คือเราใช้ชื่ออะไรเนาะ ก็ไปดูใน username ของ Telegram เรานะ เราใช้ชื่ออะไร นี่ครับ username ก็คือกดที่เดิมนะครับ ข้างบนนะ ก็จะมีอยู่ข้างล่างโลโก้เราเลยครับ นี่คือชื่อของเรา ชื่อ username เรานะครับ เราก็พิมพ์ username เราไปนะ แค่นั้นแหละครับ จากนั้นก็ อันนี้ก็เป็น refer เพื่อนเนาะ refer เพื่อนเหมือนเดิม ก็ไม่ไม่หายแล้ว อันนี้เขาบอกว่า follow Santas ด้วยข้างบนอย่าลืมนะครับ มันงอกมาใหม่นะ เรา follow เข้าไปก่อน follow ไปนะครับ แล้วก็กด continue นะ โอเค ให้เราข้ามมาที่ข้อสุดท้ายก่อนนะ มา retweet ใน Twitter ก่อนนะครับ ตัว Santas Insight ตัวนี้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนที่ refer เพื่อนมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยเนาะ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กด retweet นะครับ กด retweet ให้เรียบร้อย retweet เรียบร้อยแล้วก็กลับมากด continue นะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นเหมือนเดิมขึ้น ref reference reference เพื่อนนะครับ เดี๋ยวพี่โจ๊กแปะไว้ข้างล่างนะ เพื่อนๆก็กดลิงก์ต่อพี่โจ๊กได้เลยนะครับ ใครที่อยากมา test ร่วมกันนะครับ ก็แค่นี้ฮะ ขั้นตอนตอนนี้ง่ายๆแค่นี้เอง แต่ว่ารีบหน่อยนะ พี่โจ๊กรีบออกวิดีโอตรงนี้มาเนี่ยพี่โจ๊กมีเจ็ด point ละ มีเวลาแค่หกชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆวิดีโอนี้อาจจะสั้นมากเลยนะฉันเดี๋ยวจะรีบออกนะครับ ตอนนี้ขอจบดีกว่า เพื่อนๆจะได้รีบไปทำรีบไปดูนะครับผม โอเค แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ